สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเป็นวันอังคารนะคะที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้นะคะคาบเรียนที่สามนะคะ เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรียนกับครูกิ๊กนะเด็กๆอ่ะก่อนอื่นนะคะ วันนี้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนในเนื้อหากันนะคะ ครูกิ๊กจะขอปฐมนิเทศเด็กๆนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกก่อนนะคะ เพื่อจะให้เด็กๆนะคะ ได้รู้เนื้อหาทั้งหมดนะคะ ที่เราจะเรียนในภาคเรียนที่หนึ่งกันนะคะ ว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่หน่วยแรกกันก่อนนะคะ หน่วยที่หนึ่งนะคะ อาหารและการย่อยอาหารนะคะอ่ะในหน่วยที่หนึ่งนี้ก็จะบทที่หนึ่งนะคะ จะเรียนเกี่ยวกับสารอาหารและระบบย่อยอาหารต่างๆนะคะ เราจะมาดูกันว่าระบบย่อยอาหารนะคะ เราจะเริ่มย่อยจากที่ไหนนะคะอ่ะ และอวัยวะส่วนไหนบ้างนะคะ ที่ย่อยคาร์โบไฮเดรต ย่อยโปรตีน ย่อยไขมันนะคะอ่ะ โดยในบทที่หนึ่งนะคะ จะมีหัวข้อก็คือหนึ่งคือสารอาหาร สองก็คือระบบย่อยอาหารค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆจะต้องรู้ตัวชี้วัดในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่ม ที่หน่วยที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ตัวชี้วัดนะคะ เด็กๆจะต้องระบุสารอาหาร และบอกประโยชน์ของสารอาหารแต่ละประเภทนะคะ จากอาหารที่ตนเองรับประทานไป เช่นเด็กๆนะคะ กินข้าวกะเพราหมูบวกไข่ดาว นักเรียนต้องรู้ด้วยว่าข้าวได้รับสารอาหารอะไร หมูได้รับสารอาหารอะไร และไข่ดาวได้รับสารอาหารประเภทไหนนะคะ ต่อมาตัวชี้วัดตัวที่สองนะคะ เด็กๆจะต้องบอกแนวทางในการเลือกรับประทานอาหารให้ได้สารอาหารครบถ้วนในสัดส่วนที่เหมาะสมกับเพศและวัยนะคะ รวมทั้งความปลอดภัยต่อสุขภาพด้วยนะคะ คือเราคนเรานะคะก็ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ ในสัดส่วนที่เหมาะสมใช่ไหมคะอ่ะเพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะอ่ะตัว ตัวชี้วัดตัวต่อมาคือตัวที่สามนะคะ เด็กๆจะต้องตระหนักถึงความสำคัญของสารอาหารนะคะ โดยการเลือกรับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนนะคะ ในสัดส่วนที่เหมาะสมกับเพศและวัย รวมทั้งความปลอดภัยต่อสุขภาพด้วยนะคะ ต่อมาตัวตัวชี้วัดตัวที่สี่นะคะ เด็กๆจะต้องสร้างแบบจำลองของระบบย่อยอาหาร และบรรยายหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร รวมทั้งอธิบายการย่อยอาหาร การดูดซึม สารอาหารได้ด้วยนะคะ ต่อมาตัวชี้วัดตัวสุดท้ายนะคะ ของหน่วยที่หนึ่งก็คือเด็กๆจะต้องตระหนักถึงความสำคัญของระบบย่อยอาหาร โดยการบอกแนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารให้ทำงานเป็นปกตินั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะ เราเรียนเรารู้เนื้อหาหน่วยที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง ต่อมานะคะ หน่วยที่สองนะคะ เด็กๆจะต้องเรียนเกี่ยวกับการแยกสารเนื้อผสมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันว่าสารเนื้อผสมคืออะไรนะคะอ่ะโดยหน่วยที่สองนะคะจะมีบทที่หนึ่งนะคะคือการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายนะคะ วิธีการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายจะมีอย่าง <coughs> มีวิธีแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้กันนะคะ อันดับแรกอาจจะมีการล่อนนะคะล่อน หรือการกรองใช่ไหมคะ การกรอง การหยิบออกพวกนี้นะคะ คือการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ในหน่วยที่สองนะคะ อ่ะอันนี้นะคะก็คือตัวชี้วัดนะคะของหน่วยที่สองนะคะ ที่เด็กๆจะต้องรู้นะคะ ข้อแรกนะคะ เด็กๆจะต้องอธิบายและเปรียบเทียบนะคะ การแยกสารผสมนะคะ โดยการหยิบออก การล่อน การใช้แม่เหล็กดึงดูด การรินออกนะคะ การกรอง การตกตะกอนนะคะ พวกนี้นะคะ รวมทั้งระบุวิธีการแก้ปัญหานะคะ ในชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับการแยกสารด้วยนะคะ ต่อมานะคะ หน่วยที่สามคือหน่วยสุดท้ายที่เราจะเรียนในเทอมที่หนึ่งกันนะคะ ก็คือหินและซากดึกดำบรรพ์นะคะ โดยในนี้นะคะก็คือบทที่หนึ่งเราจะเรียนเรื่องหิน วัฏจักรหินนะคะ และก็ซากดึกดำบรรพ์นะคะอ่ะหัวข้อก็คือ <coughs> ก็จะมีอยู่สองหัวข้อนะคะ ก็คือกระบวนการเกิดหิน เราจะมาเรียนรู้กันว่า หินเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ วัฏจักรหินมีแบบไหนบ้างนะคะ และการนำหินและแร่ไปใช้ประโยชน์นะคะ และเราจะมารู้ด้วยว่าหินมีกี่ประเภทนะคะ แต่ละประเภทนะคะ มีหินชนิดไหนบ้างนะคะ และไปในและนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างนะคะ ต่อมาหัวข้อที่สองนะคะ เด็กๆจะต้องเรียนเกี่ยวกับการเกิดซากดึกดำบรรพ์นะคะ และการนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ เราจะรู้เราจะมาเรียนว่าซากดึกดำบรรพ์นักเรียนเคยเห็นไหมคะ ที่ออกข่าวนะคะ ที่แบบว่าพบ ซากดึกดำบรรพ์นะคะของ ของนะคะของไดโนเสาร์อะไรเงี้ยนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ต่อมานะคะอันนี้คือตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ ข้อแรกนะคะ เด็กๆจะต้องเปรียบเทียบนะคะ กระบวนการเกิดหิน อัคนีนะคะ หินตะกอนและหินแปรนะคะ และอธิบายจากหินจากแบบจำลองได้นะคะ ข้อสองนะคะ เด็กๆจะต้องบรรยายและยกตัวอย่างการใช้นะคะ ประโยชน์ของหิน และแร่ในชีวิตประจำวันจากข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะ ข้อสามนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ เด็กๆจะต้องสร้างแบบจำลองนะคะ ที่อธิบายการเกิดนะคะซากดึกดำบรรพ์ นะคะ และคาดคะเนสภาพแวดล้อมในอดีตของซากดึกดำบรรพ์ได้นะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กก็ขอ จบการปฐมนิเทศเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้เนื้อหานะคะ แล้วก็เตรียมตัวนะคะ ที่จะเรียน วิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กในคาบต่อไปนะคะ คาบเรียนหน้านะคะครูกิ๊กขอให้เด็กๆนะคะ เตรียมสมุดนะคะ สมุดปากกานะคะ อุปกรณ์การการเรียนให้พร้อมนะคะ และเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะอ่ะครูกิ๊กก็ขอจบการนิเทศเพียงเท่านี้นะคะอ่ะ เด็กนะคะ อยู่บ้านนะคะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะอ่ะพอช่วงนี้นะคะโควิดเริ่มกลับมาอีกแล้วนะคะ เด็กๆไปไหนนะคะ ก็ใส่แมสด้วยนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยอ่ะห้ามเอามือนะคะ ไปแคะจมูกแคะตา เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถติดเชื้อโรคได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะอ่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ คาบเรียนหน้าช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ครูกิ๊กด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คาบเรียนหน้า เรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กค่ะ บ๊ายบาย